กัดใหญ่เลยครับ กัดไม่โดน ว่าจะแจกเหยื่อนะครับ เจอเขาสองครั้งแล้วนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับ
ใช่นายโยไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs> นี่ครับ
เอฟ ซี ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็วันนี้เดี๋ยวออกมาหาเลาะตีเหยื่อปลอมนะครับ เลาะๆเละๆไปเรื่อยนะครับ ช่วงนี้โอ้ ช่วงนี้น้ำแห้งนะครับ ก็ไม่ค่อยมีน้ำนะแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมานะ ปลาน่าจะกัดดีนะครับ วันนี้ถ้าออกแต่เช้านะโอ้ แต่ตอนนี้มันก็ สายแล้วนะครับเก้าโมงแล้ว ก็มาถึงหมายแรกเรานะครับ น้ำแห้งนะครับ <coughs> มันเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ตอนน้ำท่วมมันจะเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ ทีนี้ก็เหลือแต่ตรงตรงตรงบ่อนะครับ ตรงหลุมมันนะ เหยื่อที่ใช้วันนี้เราเล่นผิวน้ำกันครับโอ้เดี๋ยวผมพยายามหาทางลงก่อนนะรกมากเลย ไม่ได้มานานแล้ว เดี๋ยวเล่นผิวน้ำนะครับ แต่โอ้แดดก็ออกแล้วนะครับ แล้วหมายก็ไม่เหมาะกับผิวน้ำนะครับ แต่วันนี้ตั้งใจมาตีผิวน้ำอีกแล้ว คิดว่าน้ำมันยังเยอะอยู่นะครับ ไม่คิดว่าน้ำมันจะแห้งขนาดนี้นะ เขามีเครื่องสูบน้ำนะครับ น้ำก็คงจะลดลงไวเหมือนกัน โอเคครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับผม คัน SNS AMAZON GO นะครับเวทแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็รอก Spider Bison สาย Pe นมอสเซียนปลานะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้เราจะใช้ กบยางแจ็คโซนะฮะ เดี๋ยวลองดูครับ เดินเลาะตีไปเรื่อยนะครับ ถ้าไม่กัดเราน่าจะย้ายหมายฮะ ไป พอน้ำแห้งมันก็ โล่งเลยนะครับ ตอนน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะมี ช่อนปอกกัดนะครับ ตอนน้ำท่วมก็จะมีป่าหญ้ามีบัวมีแหนขึ้นนะครับ ตีเหยื่อผิวน้ำนี่มันเลยอ่ะ อันนี้ผิวน้ำไม่รู้จะกัดหรือเปล่า แต่ตั้งใจมาตีผิวน้ำแล้วครับ ก็ต้อง ลองดูครับ <laughs> ช่อนป๊อกนะครับ เห็นตัวเลย ช่อนป๊อกครับ เล็กแบบเล็กโคตรๆเลย ครับคุณผู้ชม ก็ น้ำมันแห้งนะครับ ก็เหลือแต่เป็นบ่อเป็นหลุมนะครับ แล้วก็มีปลาช่อนป๊อกมากัดนะครับ ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายของเรานะครับปุ๊บ เดี๋ยวดูมา โหลก นะครับ เดี๋ยวไปย้ายหมายกันดีกว่า จะเป็นหมายไหนจะมีปลาหรือเปล่าไปติดตามชมกันครับ ไปโอ้เหนื่อย มีปลาใหญ่ขึ้นนะครับ คุณผู้ชม ขึ้นสองทีแล้ว อาจจะเป็นกระสูบตัวบักควายก็ได้นะครับ ตีผิวน้ำก็ไม่มีอาการอะไรนะครับ เดี๋ยวลองดำลึก เอ่ยดำตื้นนะครับ ลองไปสำรวจดูก่อน เผื่อจะเป็นกระสูบนะครับ ผมก็มองไม่ออกเหมือนกันนะครับ ขึ้นแปลกๆนะฮะ แต่ไปชมกัน โอ้โหกัดโคตรแรงครับคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย ปลากดอือ เฮ้ย กัดโคตรแรงอ่ะผมไม่คิดว่าปลาใหญ่งัดซะอย่างแรงเลย โอ้โห ก็คิดว่าไอ้ตัวที่มันขึ้นนะครับ กระชากคันเลย เนี่ย ปรากฏ เหยื่อเหยื่อกับปลานี่แบบไซส์ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ใหญ่กว่านี้อีกสักหน่อยก็ไม่ได้ ปล่อยไปนะครับ ไป กัดไม่โดนครับคุณผู้ชม น่าจะกระสูบนะครับ กบยางแจ็คโซครับสองใบหลิว มีเวิร์กเนี่ยเดี๋ยวลองตีดูนะครับ ป่ามันรกนะครับคุณผู้ชม หมายมันรกนะครับ มันก็จะมีเวิ้งนะครับ หน่อยๆนะครับ แล้วส่งเอาชัวร์ๆเลยนะครับวัดตึ้งติดหญ้าคิดว่าจะไม่ออกแล้วนะครับ ไก่กบยางแจ็คโซสีน้ำตาลนะครับ เอ้ ฟองสัมพันธ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็เป็น คัน SNS AMAZON GO นะครับรอก Spider Bison นะครับแล้วก็สาย Pe น้ำมอสเซียนปลานะครับ ยางแจ็คโซครับสีน้ำตาลตัวนี้มันสองใบหลิวนะครับ ทดลองดูนะฮะ โอ้เต็มปาก ยอด โอ้โหช่อนป๊อกนะครับ ตีขึ้นฝั่งล่างมากัดเต็มปากนะครับช่อนป๊อกกบยางแจ็คโซนะครับ เล็กเกินนะครับ ไปเก็บไปถ่ายรูปรวมนะครับ กัดไม่โดนครับคุณผู้ชม กัดไม่โดน
ใช่นายโยไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs> นี่ครับ
เอฟ ซี ครับ ผมเห็นมาตกได้ไปอันนั้นเนี่ยผมเลยตามมา
เราอยู่แถวนี้เหรอครับ
อยู่เนี่ยครับ ซอยของหลังฝั่งนู้นนะครับ
อ๋อ กัดยังครับวันนี้
ได้มาตัวเดียวครับ
อ๋อ
ตามจากใน YouTube
ขอบคุณครับ
เห็นเลยตามมา
ไปไหนต่อครับนี่
ก็จะออกไปแล้วก็ไปนู่นยิงยาวไปนู่นเลย
อ๋อ มันมานครับ
ครับ
เอฟ ซี นะครับ ตามมาจากใน YouTube ว่าเห็นใน YouTube นะครับ น่าจะเคยเห็นสองครั้งแล้วนะคนนี้ ลืมเอาเหยื่อให้นะครับ เอาเหยื่อมาด้วยวันนี้ ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วนะครับ เอาไว้ เดี๋ยวผมว่าจะไปเส้นนู้นนะครับ ถ้าเจอกันเดี๋ยวผมให้เหยื่อนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมนะครับกำลังตามปลาตัวนี้อยู่ กัดใหญ่เลยครับ กัดไม่โดน เดี๋ยวลองตื้อดูนะครับ มันกัดระแวงนะคุณผู้ชม แต่ว่าผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่า ปลาตัวเนี้ยมันน่าจะยังวนเวียนอยู่แถวเนี้ยครับ แต่มันระแวงครับ กัดกัดแบบระแวงครับสองทีแล้วนะ ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ เอฟ ซี มาทักก็ไม่ค่อยได้คุยนะครับ แล้วก็ลืมให้เหยื่อด้วย ว่าจะแจกเหยื่อนะครับ เจอเขาสองครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะภาพแห่งการตกปลานะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมผมด้วยนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยว จะรีบ ตีปลาตัวนี้แล้วก็วิ่งไปเส้นเดียวกับน้องเขานะครับ แล้วว่าจะเจอเขาหรือเปล่า จะรีบตามปลาตัวนี้ก่อน มันกัดไม่โดน แล้วก็เกาะกิ่งไม้ไผ่ครับป่าแตกไปเลย ตื่นไปแล้วมั้ง ผมบอกแล้วมันยังอยู่ โอ้ย โอ้ เอาจนได้นะครับคุณผู้ชม เป็น